สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคก็ได้มีโอกาสได้ พาพี่พาน้องมาพบกับปู่สารคามครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเฮฮาพารวยครับก็ขอขอบคุณเฮฮาพารวยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ตอนนี้พี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิฝ้ายฟังเบิ่งว่า งวดนี้ปู่สารคามเพิ่นได้ตัวใดครับเพิ่นเด่นตัวใดในงวดวันที่1สิงหาคม 2564 นี้ ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
ว่าจะเดินพรเด้อโยม ส่งนี่ โยมส่งโยมพอยี่ห้า
ครับผม
พารู้ รัดมันนี่มาพอรัดมันนี่
แล้วมานี่เอาหลานนะครับ
เออ
ให้
ยังนี่ฮะ
ให้เฮห้ากับลูกสาวเป็นผู้รับโทษปู
เออ
ครับบ่ถูกบ่เข่าบ่เป็นหยังปู
โอ้พอดีพอดีเลย พอดีเลยฝันเมื่อคืนนี่
ครับผม
ฝันต่องวดเลยบ่จ้า
ฝันเมื่อคืนว่าขอแก้ตัวเด้อ ขอแก้ตัวให้ญาติโยมเพิ่นงวดว่าให้มัน ฝันดูโพดเดี๋ยวนี้บัดนี้สิเศร้าฝันดูดอก
<laughs>
เอาฝันมื้อนี้มื้อแรกรถมื้อคืนฝัน
จ้าปู่ฝันว่าจังได
เดี๋ยวอันเลขอันจะคำนวณเดี๋ยวผู้ที่เอาให้แต่ว่าเลขฝันเมื่อคืนนี่โอ้ยฝันว่าเขาเจ้าเอาลูกมาให้สองคน
เอาลูกมาให้สองคน
ฝาแฝดฝาแฝดผู้ชาย
เป็นฝาแฝดพร้อม
ฝาแฝดเพิ่นว่าเอาลูกมาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยหลวงปู่ว่าซั่น
จ้า
ผัวกับเมียมาเอาลูกมาให้เป็นลูกบุญธรรมว่าซั่น มานี่บัดไปวัดโดยบ่เอาไปนำมาเนี่ย
ครับ
บ่เอาไปนำบ่เอาลูกไปนำก็เลยว่ามาเอาลูกไปมันเอาวะ แค่ผูกไปแล้วก็แล้วมันเป็นลูกบุญธรรมซ้ำนี่เด้อเนาะ มันมีนมเลี้ยงในปูหั่นเนาะ เลขก็บ่ถือวางสิแม่ของเจ้ามันนะ
ฝัน
งวดนี้ปูบ่ถือเลขว่าซั่นเนาะ
จ้า
บ่มีเงินซื้อนมในวางสิบ่ถือเลขว่าซั่น
ปู่ อืม
บาดนี้เอ้าอีหยังยังบ่ปูว่าซั่นเขาว่า ปูเขาความฝันน่ะผมว่าเขาความฝันนี่เป็น คล้ายๆก็เป็นผีเป็นวิญญาณอยู่ในนี่ล่ะ วิญญาณบ่แม่นกุมารบ่แม่นหยังเนี่ยเป็นวิญญาณ
จ้า
บาดนี้ก็เลย เขาเจ้าเลย บอกกูว่า เด็กเกี่ยวยากหยังว่าซั่นว่าไหม อันกูอยากถึงรางวัลที่หนึ่งกูก็ซื้อเอาโลดนี่ตัวนี้ว่าซั่น มาตัวใดอ่ะนะ270ว่าซั่นว่าไหม
270บอกเป็นโตเลยบ่จ้าปู่
บอกเป็นตัวเลยว่าซั่นบาดนี้ข้างล่างนี่22ว่าซั่น
อืม เลขเป่าตัวปูนี่
22ว่าซั่นข้างล่างเอา
เด็ก
22กับ05ว่าซั่นว่าไหม
เอาเดี๋ยวหนูสิ
22กับ05ว่าซั่น
จดเนาะจ้ะบอกสามตัวนี่บอก270
เท่านี้แหละว่านี่หลวงปู่อยากได้แล้วว่าที่หนึ่งมัน บานี้อันเลขสองตัวว่า22กับ25ว่าซั่นเฮ้ย22กับอัน02 05
22กับ05
เออ
อันนี้บอกเป็นโตแต่ว่าอันฝันว่าได้แฝดนี่ปู่ก็บ่ได้ตีเอาบ่จ้ะบ่ตีเป็นเลขบ่
โอ้ ปู่กับเตียวมันมาสองกับมันสิมีสองอ่ะแล้ว
ก็22ที่ปู่ว่าลูกแฝดปู่เลยตีเป็น22
อันนี้เตียวปู่กับเตียว225 227ถึงกันแหละพระน้ำเจ็ดเนาะ
ตีเอา
227 227 ถึงเดียว 225นี่แหละ
อั น ที่ให้มา
เตียวตัด
270กับ2205เนี่ยเป็นที่บอกเว้าในฝันเลยแต่ว่าถ้าให้ปู่ตีเอานี่หนูจะเขียนเพิ่มว่าจะถ้าตีความฝัน เพื่อมันออกเลขตีเอาเนาะจ้ะ
เออเดี๋ยวลงได้มาเขียนเลยนี่ผมเพราะว่า
ปู่ตี จ้ะ
<laughs> ผู้เดียวตัวนั้นก็ตีได้อยู่ผู้ตีก็โยมมีเนี่ยแล้วโยมก็จะโทรมาว่าหั่นน่ะ
จ้ะปู่ตีว่าตัวใดก็จ้ะบอกหนูไหมนะจ้ะ
ตี225 227ไปจังซี่ละ
225 227มีเป่ามันว่าปู
สองสอง
โอ้แต่ว่าผู้เขามาบอกอีนี่270ก็เลยบอกเขาน่ะมันออกไปแล้วว่าซั่นออกไปแล้วก็ออกขึ้นทั้งๆตัวว่าซั่น
เลขออกมัน ครับ
มันออกล่างแล้วก็เลยว่า
เลขออกวันใดปู เลขออกวันใดครับผมให้เบิ่งปฏิทินอยู่
ออกวันอาทิตย์
ออกวันอาทิตย์
เลขบอกวันอาทิตย์เดี๋ยวเสียน เดี๋ยวสิบอกเลขกันประจำวันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิบอก
ปูอย่าเอาหลายตัวเลยจ้ะปู
บ่ต้องหลายตัวดอกปูเอาแก้นแก้นแน่นแน่นรถ
ว่าเอา อันก็ไม่เอาหลายตัวหรอกนี่ละคันเอาหลายตัวมันถือคือใครเขาเจ้าอยู่นี่
ครับ
แต่เราจะหาหกหางไปสินี่มันสิถืออยู่นี่แต่ว่าคันไม่เอาหลายนี่ละ
ครับ
คันบ่เอาหลายนี่ปู่กับ กามักตัวนี้ล่ะความฝันน่ะบอกเขามาบอกว่า อันนี้ล่ะเขาเอาลูกมาให้เอาลูกฝาแฝดมาเป็นลูกบุญธรรม
ครับ
ปู่ก็เลยรับแล้วเขาบอกไปปู่เลยเอิ้นเขามาวันนี้ บอกเลยว่ากูบ่มีเงินเลี้ยงมีหยังกูบ่ถึงเลขว่านี่
ครับ
มันจะถึงที่ยากหยังหลวงปู่ว่าซั่น270ก็เลยว่ามันออกแล้วเด้น่ะออกแล้วก็ออกเทิงก็ว่าซั่นมันว่าน่ะ
270 7คือมาอีกอยู่ปู
270ปฏิไปนี่มันเลยมาอุ้มมาลูกมันมองหน้ามันเลยว่า อัน05
ครับ
กับ22ขันเป่าว่าซั่น
อืม โอ้สองอาจารย์
ว่าทำนี่ละนี่ทำนี่ละความฝันมันบอกให้ทำนี่ละ
ครับสองอาจารย์แล้วเด้อครับถ้าเห็นเลขเป่านี่ครับ
นี่ละ
อาจารย์พิมพ์ผ้าให้มา33เมื่อกี้นี่ครับ
พระพุทธผู้นี่เนี่ย
ครับ
พระพุทธผู้มัก270มาครั้งเลย
เป็นอุดร
มานี่ปูไปเบิ่งปูเขาไปเบิ่งใน YouTube เลขตัวอย่าง สลากกินแบ่งนี่เขาว่าตัวอย่างแม่ออกมาแล้ว ปูไปตี270คือกัน
ครับ
เขาเลยสลากอะ ฮัลโหล
ปกสลากปกสลากตัวใดก็ครับ
จ้า ปูตีว่า 270มันก็
270
มันก็เข้ากันเลยเนาะ
เข้าแล้ว
กับ14
กับ74
หมอ14
14
กับ14
เด็กผมได้เข้าไปเบิ่งแล้วนะกดเข้าไปเบิ่งก็เลยเห็นสลากเขาออกมาแล้ว ตัวอย่าง
ตัวอย่างออกมา
แต่ว่ากะ ตีเช็คไว้รถละผู้กับเบิ่งแล้วมันก็ ตัวเดียวกันนี่ละมันเป็นอุทยานแม่อยู่ปุ่นลำปางปุ่นแม่วันนี้ที่ท่องเที่ยวแม่
ครับ
มันก็ตัวนี้ละ
อันใดก็จะ
770นี่ละ270นี่ละมาคักเลยงาม
ครับ
ตีปกสลาก
เข้ากันครับความฝัน
ครับ
270กับ14
อันนี้บัด270บัดอันความฝันนี่ครับ05กับ22เขาบอก
จ้า
ครับ
แต่ว่าปูตีนี่แล้วถ้าสีลุงเพราะว่าปูตี227แล้วมันเอาลูกมาให้สองคนเนาะพาน้ำเจ็ด
ลงไว้อยู่เพื่อมันอันบ่เพื่อมันมาออกเลขที่ปูตีก็ได้ดิจ้า
ลงอยู่นะครับ มันก็เป็นของผู้
มา วันนี้ ก็เลยเขาเลยเอิ้นเขามาเอานะเขามาเอาไปก็เลยผมเมียขึ้นเพื่อนเนี่ยฝัน ว่ามันจำได้นะแม่นมาคักว่ามันเอาเจียวตัวนี้นะมันมาบอกตัวเก่ามันว่าขึ้นเรื่องไง
ครับ
พวกนี้เนี่ยมันอาจจะบอกตัวเก่าเด็กมันเด็กมันบ้าไหมคู่มือนี่ไหม
ครับ
วนอยู่แต่อัน
เด็กมัน เอาเบิ้งเปียงอ่ะว่าหันออก517มานี่มันมาออก725มันเอามาขามกันมันเลือกเทกันไหมไหม
ครับผิด
เอา
แต่สองเท่านั้น
สองออกนี้ไปเอาหนึ่งออกนี้ไปเอาสองมาใส่ มันบ่งเนี่ยนี่บ่แน่นอนด้วยกันเลยกันอาจจะว่าเรื่องว่าที่นี่ก็270ข้างล่างออก05เป็นสี่น่ะ
ครับ
เอาไว้พักปวด
เอาปูย่ำท้ายคลิปหน่อยนะครับ
ปู่สิให้เลขสูตรอยู่บ่
บอก ว่าท่านเอาประจำวันบ่
สูตรประจำวัน
เดี๋ยวคลิปไหม
เอา มันสิบ่ยาวโพดบ่ปู
มันสิยากผมเอาทำนี่เอาปกติย่ำก็คือ ความฝันผู้กับฝันว่ามีผู้หญิงกับผู้ชาย เอาลูกฝาแฝดมา เอาลูกฝาแฝดมาให้ปู่ว่าเป็นลูกฝาเอามาให้ปู่เลี้ยงลูกบุญธรรม
ครับ
มานี่ก็ให้เอาว่าบอกเขาว่ามันบ่มีเงินสิซื้อให้นมให้เขาเด้ปู่ก็บ่ ได้เป็นนักค้าขายนักหยังเลยเนี่ยเราแช่ยุ่งสิก็เลี้ยงหมาก็พอแห้งแล้วว่าสิ
ครับ
บาดนี้เขาเรียกสงสารปู่ก็ได้ปู่เขาว่า ไปสัตว์เก่าตัวนี้ไปเชียงลูกหลวงปู่เดี๋ยว มันจะยากยัง270
นี่
นะเพราะถ้ามาอุ้มมาลูกก็ว่า อย่าลืม05กับ22ว่าท่านว่าสิล่ะ
ครับ
อันนี้คือปูยับนี่ตัวนี้ตัวนักเน้นๆก็คือ270นั่นแหละ
เอา270ขีดเส้นใต้เลย
ขีดเส้นใต้แดงแล้วก็
ครับแดงเลย
เน้นเน้นหนักๆเลยวันนี้ก็มาเอา05
ครับ
2 ตัว05
ตัว222นี่ร่องไว้
จ้า
ครับ
วันนี้ที่พกสลางนี่ปกติเอา270
สอง ครับ
ตัวนี้ก็สีแดงไว้แดงๆไว้นี่ก็วันนี้ล่างนี่14
ครับ
มันไปกี่ละสีนี่หันน่ะ
เอา ขีดเลย
แล้วก็ให้ FC โยมพอเฮฮาเด้อกดไลค์กดแชร์กดหยังไง เป็นได้ทำคลิปต่อไปให้เป็นแนวทางให้ญาติโยม ถึงที่บ่เนี่ยเทก็ขอแก้เพื่อให้ญาติโยมงวดนี้ปังๆแค่ละ
ครับ
โยมหมูตัวมาผมว่าปลอบใจอยู่บ่เป็นหยังหลวงปู่เอาไว้เถิด
ครับว่าเป็นหยังดอกหลวงปู่เพราะว่ามันก็มีเขามีหลุดก็เป็นของธรรมดาละปู่
มันก็มีของมีรถงวดนี้คิดว่าสิบ่รู้แต่บ่เสี่ยวขึ้นเทิงแม่บัดเนี่ย
ครับ ครับงวดนี้ปู่มั่นใจอยู่ดอก
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยโยมบอกแบบ ยังว่าโยมพออีกตัวมากบ่นอกบ่ได้คิดว่า
<laughs> โทรมาคือเก่าครับ
ตัวมาหานี่ว่าดีใจอยู่ดีใจว่า
ครับ
ปูล่อสายยืนว่าจ้าโทรหาปู
ครับ
ฮะ
คือเก่าล่ะ
โทรหาปู่คือเก่าครับสิเขาหรือบ่เขามันก็เป็นของธรรมดา
ยังว่า
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงของ ปู่สารคามครับพี่น้องคือสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่เด่นๆก็มีจังซี่แหละครับ270 2205 225 227 270ครับ ล่าง14ครับพี่น้องครับปูขีดเส้นใต้ให้14ครับ เอาจังไดพี่น้องกะ เอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับการลงทุนมีความเสี่ยงครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นี่ครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ